สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้ Mr.morgan มาอยู่ที่นี่ครับโอ้โหเซ็นทรัลหาดใหญ่วันนี้ทั้งวันและผมอยู่กับศิลปินตลอดเวลานะครับและวันนี้ปิดท้ายด้วยศิลปินที่ต้องบอกว่า ผมฟังแล้วเคลิ้มมากจนกระทั่งต้องคุยกันให้ได้ครับวันนี้ Songkhla Jazz Trio นะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับอาจารย์ครับ
ผมอาจารย์ดรป๋องครับสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ
ครับผม
ครับตำแหน่งแซกโซโฟนเป่าฟลุตเครื่องเป่าทุกอย่างครับ
รับหมดนะ
ครับรับหมดเลยครับ ทั้งลุกทั้งรับครับเอ้ย
ตึงโป๊ะ
เอ้ย
ทางนี้ครับทางนี้ครับนักร้องนำของเรา
นัดค่ะ สอนร้องเพลงนะคะ สามารถไปดูได้นะคะที่เพจ Practice with Nat นะคะยังไงก็
ครับผม
ฝากติดตามนะคะ
มือกีตาร์ของเรา
ตุ๊กครับเล่นกีตาร์ครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้กำลังทำกลุ่ม Songkhla Jazz Community อยู่นะครับ ยังไงไปตามใน Facebook ได้ครับ เป็นกลุ่มรวมๆนักดนตรีแจ๊สในสงขลาเล่นกัน
ครับผมครับโอ้โหเมื่อสักครู่ครับอาจารย์ผมได้ฟังเพลงเคลิ้มมากเลยทีเดียว
ครับ
แนวสไตล์การเล่นของวงนี้คือแจ๊สประเภทไหนครับอาจารย์
ก็เป็นอะคูสติกแจ๊สครับจริงๆพวกเรา อาจารย์ตุ๊กนี่เขาก็เรียนแจ๊สที่มหิดลมาใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
น้องนัทนี่ก็เรียน
ครับ
voice แจ๊สครับ
ครับ
ก็คืออย่างผมก็เล่นดนตรีอาชีพมาจากกรุงเทพ
ครับ
เล่นอยู่พัทยาอะไรเงี้ยครับก็คือก็จะเล่น standard แจ๊สเป็นหลักแต่ทีนี้ใน
อ๋อครับผม
standard แจ๊สเนี่ยเราก็เอามาเปลี่ยนจังหวะบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นบอสโนวาเป็นลาตินเป็นสวิงเป็นอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ ให้ฟังง่ายขึ้นไหมอาจารย์
ครับใช่ครับ
เพราะเมื่อกี้ผมฟังดูแล้วรู้สึกมันฟังง่ายขึ้นนะ
ครับก็เอาเพลงป๊อปสากลป๊อปทั่วไปเนี่ยครับมาทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็จารย์ตุ๊กเขาก็เปลี่ยน
ครับ
voicing คอร์ดทำคอร์ดใหม่นิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับทำให้มันรู้สึกว่าฟังง่ายขึ้นทำให้มีสีสันของแจ๊สมาร่วมมากขึ้น
ครับ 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 ครับผม
นะครับวงนี้รวมตัวมานานอย่างฮะอาจารย์
อ่ะอ่ะ
<laughs> อย่าบอกว่ารวมเมื่อกี้นะ
เออจริงๆอยากจะบอกว่าเพิ่งเล่นกันจริงๆตะกี้เนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ผมไปแจมกับน้องๆเขาอยู่บ้างแต่น้องเขาเล่นด้วยกันประจำอยู่ครับรับงานพอดีผมเพิ่งลงมาอยู่สงขลา
อ๋อครับ วงที่อาจารย์บอกผมเมื่อสักครู่อนาล็อกอะไรนะฮะ
อ๋ออนาล็อกโทน
อนาล็อกโทนครับอนาล็อกโทน
อนาล็อกโทน
อันนั้นเป็นวงบลูผมครับ
เป็นวงของอาจารย์วงผม
อ๋อ เป็นวงก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหม
เป็นอีกวงหนึ่งเป็นอีกคือคนละสไตล์ครับ
คนละสไตล์เป็นบลู
เป็นบลูเป็นร็อกอะไรกันเลยครับ
อ่า บลูร็อก
บลูร็อกสองท่านนี้เล่นด้วยกัน
ถ้าเล่นแบบร้านอาหารทั่วไปจะเมื่อก่อนเคยเล่นด้วยกันอยู่
ครับ
ใช่
พอช่วงโควิดก็เลยแยกย้ายกัน
นักดนตรีช่วงโควิด
ใช
ไปทำอะไรกันนะนักดนตรีช่วงโควิด
่
นอนอยู่บ้านครับ
นอนอยู่บ้านใช่ไหมเพื่อนผมขายกีตาร์ไปหลายคนเลย <laughs> ไม่มีอะไรทำว่างๆเอากีตาร์ไปขายฮะจะได้เอาเงินมา
จะไปทำอาหารแข่งก็แม่ค้าแต่แถวบ้านก็ปิดหมดแล้ว
ใช่ครับแม่ค้าก็ขายโคกขายสากันหมด
ขายไม่ได้
<laughs> แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาดีขึ้นนะใช่ไหมอาจารย์
เริ่มดีขึ้นครับเริ่มดี
นักร้องครับนักร้อง
ค่ะ
การร้องเพลงแบบของเราเนี่ยคือ มันเป็นร้องทั่วๆไปหรือว่าแจ๊สเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเราต้องมีวิธีการร้องไงสมมติว่าผมจะส่งลูกส่งหลานไปเรียนเนี่ยอาจารย์นะ
ก็ ก็เป็นวิธีการร้องแบบป๊อปทั่วไปค่ะ แต่ว่าเราแค่ เพิ่มการร้องแบบ lay back เข้ามาบ้าง การเปลี่ยนโน้ตบิดโน้ตอะไรอย่างนี้เข้ามาบ้างค่ะ
ครับ
แค่นั้นเองค่ะ
คืออาจารย์พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับผมอย่างเพลงที่ฟังแล้วทุกคนรู้ว่าเอ้ยถ้าร้องปกติเป็นแบบนี้แล้วถ้าแจ๊สมันจะเป็นยังไงครับอาจารย์
ถ้าเราจะร้องให้เป็นแจ๊สเราก็ฟังนักดนตรีก่อนค่ะว่าเขากำหนด timing แบบ
อ๋อ
บอสซาโนวาหรือว่าสวิงมา
ครับ
ก็ถ้าเป็นบอสซาโนวาก็จะ Fly me to the moon and let me play among the stars แต่ว่าถ้าเป็นสวิงเราก็ต้องแบบ นับจังหวะในหัวใจสักนิดนึง one two one two three four Fly me to the moon and let me play among the stars มันก็จะสวิงเหวี่ยงเวียง
อ๋อมันฟังออกเลยนะ
ใช่ ใช่อะมันก็จะแตกต่างกันแต่ว่าถ้าเราร้องเป็นป๊อปเราก็
ฟังออกเลยว่ามันแตกต่างออกไปนะฮะ
อาจจะ keep to flow เหมือนเมื่อกี้ก็ได้ค่ะแต่เราแค่เปลี่ยนวิธีการร้องให้มันดูแบบ
ครับ
ป๊อปมากขึ้น อย่างเช่น one two เราก็ Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. ก็ เราแค่ ใส่ น้ำหนักในคำอะไรพวกนี้ค่ะ ให้มันดูแบบดูป๊อปขึ้น
อืม
เหมือนนักร้องยังไงก็ต้องอิงจากนักดนตรีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เราก็ต้องฟังเขา
ครับอาจารย์ครับดนตรีแจ๊สในบ้านเราเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าอาจารย์ดนตรีแจ๊สมันฟังยาก อาจารย์คิดว่าไงฮะ
จริงๆก็คือจริงๆดนตรีแจ๊สอยู่กับคนไทยเรามานานแล้วนะครับ
ครับ
แต่เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่9นะครับ
ครับ
ทรงพระราชนิพนธ์
ครับ
เพลงแรกเนี่ย อยู่ในช่วง1946
ครับ
นะช่วงยุคบีบอปเลยนะช่วงนั้นนะ
ครับ
เทียบกับแจ๊สในระดับ นานาชาติเขาอะนะ
ครับ
คือในหลวงท่าน อยู่กี่ปีแล้วครับพี่ดูดิตั้งแต่ปีนู่นจนถึงปีตอนนี้ปี2022แล้ว
ครับ
เพลงในหลวงเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งนานแล้วนั่นคือต้นฉบับเพลงแจ๊สเลยจริงๆว่าเราคุ้นกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรา อาจจะลืมนึกไปอะไรประมาณเนี้ยครับ
อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือแจ๊ส
อะไรประมาณนั้นครับเออใช่ใช่มีหลายคนอาจจะไม่รู้แต่จริง
นะ ก็เราฟังมาปกติเพลงของพระองค์ท่าน ก็เป็นเพลงแต่เราไม่รู้ว่านี่คือแนวอะไร
ๆใช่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 
นะฮะหรือแม้กระทั่ง
นั่นแหละคือเพลงท่านเนี่ยจะมี ยืนพื้นที่บลูที่แจ๊สเยอะมากเลยครับเยอะมากๆเลย
ใช่ เพราะว่า
และ
หลายๆเพลงก็บลูชัดเจนมากนะฮะแล้วก็จนเราฟังรู้สึกเหมือนกับคือเพลงทั่วๆไปอ่ะ
ครับ ครับ ครับใช่ใช่แสดงว่าเราคุ้นกันนะคุ้นมากคุ้นมากนะครับ
คุ้นแล้วนะ เพลงหลายๆเพลงที่เราเล่นกันวันนี้เป็นเพลงที่ มีชื่อเสียงมายาวนานมาก
ครับ
หยิบมาเล่นตอนไหนวันนี้ก็ยังฟังได้
อมตะครับเพลงอมตะครับ
อมตะ นะครับอาจารย์
แล้วก็พวกเราก็มาเปลี่ยน groove เล่นหน่อย
ครับ
groove ก็คือจังหวะอะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนเป็น
ครับ
bossa nova ที่แบบคนฟังง่ายแล้วก็เล่นน้อยชิ้นมันก็จะแบบ เหมือนแน่นๆกระชับหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยแต่สมมุติว่าถ้าเราเล่นแบบสวิงเล่นกีตาร์คนเดียวความแน่นแบบมันไม่มีเบสไม่มีกลองไม่มีอะไรเงี้ยมันก็จะหลวมๆหน่อยเราก็เลือกเป็นแบบชิลๆอะไรประมาณเนี้ยครับแหละ
ครับ ครับ วันนี้เราได้ฟังแจ๊สแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากจะกลับไปฟังแจ๊สอยากกลับไปเล่นดนตรีแจ๊สอยากไปสนใจเรื่องแจ๊สมากขึ้นมือกีตาร์ของเราครับผมเห็นคือดนตรีแจ๊สอาจารย์ครับกีตาร์เนี่ยมันเล่นไปตลอดเลยหรือเปล่ามันเหมือนโซโล่อยู่ตลอดเวลาเลยครับอาจารย์ครับมันเป็นสไตล์ยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับ
จริงๆถ้ามีนักร้องผมก็เล่นคอร์ดแต่ว่า เราไม่ได้เล่นอะไรที่มันตายตัวครับ เราสามารถจะตัดแปลงใส่อันนู้นใส่อันนี้เพิ่มมาได้ครับ
อ๋อ
มันทำให้เราสนุกด้วยบางทีเล่นเพลงเดิมๆมาร้อยรอบก็ ทำอะไรเปลี่ยนไปสักร้อยรอบก็ไม่เบื่อครับ
ครับ
แต่ถ้าเล่นเหมือนเดิมร้อยรอบผมว่าผมเบื่อตายก่อนนะ
ครับฉะนั้นอาจารย์ก็เลยปรับตัวไปนักร้องมาอาจารย์ก็เปลี่ยนเป็นเล่นแบบหนึ่งพอนักร้องยังไม่มาอาจารย์ก็เล่นอีกแบบหนึ่งครับทำให้ดนตรีแจ๊สค่อนข้างที่จะไหลไปได้เรื่อยๆนะฮะดนตรีแจ๊ส
ใช่ครับ
หลายคนบอกว่าคนเล่นสนุกแต่คนฟังง่วงนอนหรือเบื่ออาจารย์คิดยังไงฮะเรื่องนี้
ไอเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่อง หนึ่งคือรสนิยมสองก็คือเรื่องพื้นความรู้ไม่ใช่พื้น ไม่ใช่ว่าความรู้อย่างเดียวนะเป็นพื้นประสบการณ์อ่ะนะเหมือนแบบเหมือนสมัยแต่ก่อนเราทานข้าวพวกอาหารอะไรขมๆเราไม่ค่อยชอบใช่ไหมแล้วเราทานไปเรื่อยๆแล้วเรา
อืม พอเราอายุเยอะ
<laughs> แล้วเราจะเปลี่ยนไปเลยผมว่าการฟังเพลงแจ๊สก็เหมือนกัน
นี่อาจารย์ตอนนี้เริ่มกินของขมได้แล้ว
เออแน่นอน <laughs> โดยเฉพาะฟ้าทะลายโจร
<laughs> กินจนหมดกระป๋องไปเลยกระปุกไปเลยนะฮะตอนนี้
โอ้ แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สะสมได้นะครับแล้วก็เรียนรู้ได้บางที เราฟังครั้งแรกเราอาจจะไม่ชอบเลยสักทีเดียวแต่สมมติว่าถ้าเราฟังไปเรื่อยๆฟังมันจะคือมันมีหลายแบบมากครับแจ๊สเนี่ยมันจะมีแบบ
ครับ
smooth jazz มีลาตินมีสวิงแจ๊สมี
เออ ฟิวชั่นมีอะไรเต็มไปหมด
โอ้ยในเฉพาะกลุ่มที่เป็นแบบ โอ้ยเยอะมากๆเลยครับมันคือหมายความว่าเขาบอกว่าดนตรีแจ๊สดนตรีบลูดนตรีแจ๊สนี่มันเปรียบเสมือนรอยเท้าช้างอะครับ
ครับ ครับ
คือทุกแนวดนตรีที่เราฟังทุกวันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแรปเป็น
ครับ ร็อก
ล็อกอะไรพวกบลูอะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ยก็คืออยู่ในรอยนี้แหละ
บลู อ๋อ
อยู่ ในตัวนี้เลยนั่นหมายถึงว่า
ช้างเหยียบมาแล้วนะฮะ
ใช่เหมือนแบบรอยใหญ่กว่าเพื่อนอ่ะ
มันใหญ่มากอ่ะ
เออพวก กระต่ายหมาแมวโน่นนี่นั่นก็เล็กกว่าช้างก็หมายความว่าทุกแนวอยู่ในเนี้ยสมมติว่าถ้าเราฟังแจ๊สได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นอะไรอีกเยอะนะครับ
ครับอาจารย์ครับถ้าเราจะเริ่มไปศึกษาแจ๊สหรือไปฟังแจ๊ส เราจะเริ่มยังไงฮะแนะนำน้องๆหนูๆหน่อยฮะ
เออจริงๆผมว่าแนะนำนี้ก็คืออยากให้พ่อแม่ผู้ปกครอง พามาดูดนตรีสดนะครับผมว่าดนตรีสดนี่คือเสน่ห์นะ
ครับ
บางทีอย่างตะกี้ที่เดินเดินมายังสังเกตได้ว่ามีน้องๆเล็กๆเขาเอ้ยพี่เขาเป่าอะไรพี่เขาเล่นอะไรพี่เขาร้องอะไรอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งบรรยากาศอย่างเนี้ยการแสดงสดนะครับผมว่านะให้น้องๆเขาชิน
ครับ
sound ลักษณะพวกอย่างเนี้ยแล้วก็กิจกรรมอย่างนี้บรรยากาศอย่างนี้อย่างสมมติว่าบางทีอาจจะมี
ครับ
ดนตรีในสวนอะไรประมาณเนี้ยแล้วเด็กเขาก็ชอบบรรยากาศอย่างง้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ครับ
จริงๆสำคัญที่สุดผม อยากจะกระตุ้นหรือว่า ให้ความสำคัญเรื่องนี้กับผู้ปกครองที่มีลูกกำลังเด็กนะครับ
ครับครับ
เล็กๆเนี่ยเราสามารถเปิดเพลงเอาไปเลย
ให้ฟังบ่อย
มันใช่ครับพอถึงวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วเขาจะฟังเหมือนผมเลยแต่ก่อนผู้คิดพวกเราทุกคนแหละแต่ก่อนก็คงไม่ฟังแล้วไม่ชอบสักทีเดียวเลยอะไรเงี้ยแต่คิดว่าการฟังสะสมสะสมไปเรื่อยๆจากที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็จะชอบมากแล้วก็
ๆครับ อืม ครับครับ
พอชอบเนี่ยมันก็เหมือนแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลายเป็นฟังรู้ดูเป็นนะครับเหมือนเรามาดูงานศิลปะเนี่ย
ครับ
สมมติว่าเด็กมามีงานให้บ่อยๆเนี่ย
ครับ
เด็กเข้ามาดูบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วเออรูปนี้มันเป็น art ไอแบบวาดอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะแบบวาดเหมือน
ครับ
วาดแบบนี้เป็น abstract
ครับ
วาดแบบดนตรีแจ๊สก็เหมือนกัน เพลงทั่วไปก็อีกแบบหนึ่งเพลงแจ๊สก็อีกแบบหนึ่งน้องเขาเหมือนแบบเหมือนอาหารแบบประเภทหนึ่งอ่ะ
ครับ
เหมือนแบบเขาจะได้ลองทดสอบได้ชิมได้ฟังในลักษณะอย่างเงี้ยครับ
ครับ การดูดนตรีสดนี่ถือว่าได้แรงบันดาลใจด้วย
ผมว่าสำคัญที่สุดเลยครับต้องให้ผู้ปกครองแบบแนะนำหรือว่าพาลูกหลานเนี่ยไปดูดนตรีสดนะครับ
นะครับ ครับ
อ่า
คุณผู้ชมครับการมาดูดนตรีสดเนี่ยรับรองคุณกลับบ้านไปคุณอยากจะเล่นกีตาร์อยากร้องเพลงอยากจะทำแบบที่เราได้ดูมานะฉะนั้นการมาฟังดนตรีสดมันคือการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ
ใช่ใช่ครับ
วันนี้สุดยอดมากฮะได้คุยกับศิลปินระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะฮะฝากถึงน้องๆหนูๆที่อยากจะร้องเพลงหน่อยฮะอาจารย์ถ้าอยากจะร้องเพลง
ฝากเพจเลย
<laughs> ฝากเพจเราก็ได้หรือจะบอกวิธีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ
สอนออนไลน์ค่ะบอกเลย
เคล็ดลับนะคะอย่างแรกก็คือฟังเพลงเยอะๆค่ะเพราะว่า
ครับ
ไม่ว่าเราจะเล่นเครื่องไหนหรือว่าร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เน้นเรื่องการฟัง
ครับ
ใช่ค่ะก็คือถ้าหูเราไม่เพี้ยนยังไงเราก็ร้องเพลงไม่เพี้ยนชัวร์ๆแต่ว่าถ้าอยากร้องเป็นๆนะคะ <laughs> ฝากเพจนะคะไปที่
ไปที่
Practice with Nut ค่ะรับสอนออนไลน์แล้วก็ตัวต่อตัวด้วยนะคะ
โอ้รับรองไม่พลาดแน่
สอนออนไลน์เลย
ที่นี่เนี่ย
ใช่คลิกเลยนะคะคลิกเลย
คลิกเลย นะฮะกระทืบได้แรงๆกระทืบได้แรงๆอาจารย์ครับมือกีตาร์ถ้าจากอยากจะมาเล่นแจ๊สเนี่ยเล่นแนวอื่นอยู่จะมาฝึกแจ๊สเนี่ยมันได้ไหมอาจารย์
อ่า ผมว่าอย่างแรกต้องเริ่มจากฟังก่อนครับ
ครับ
มันจะมี ดนตรีแจ๊สมันจะมีเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นลูกผสมเยอะครับ
ครับ
สมมุติว่าถ้าคุณเล่นร็อกมันก็จะมีมือกีตาร์ที่เอาร็อกผสมกับแจ๊สมาผสมอะไรเงี้ย ถ้าหลักๆก็แบบพวกสกอตแฮนเดอร์สันอะไรเงี้ยครับ พวกที่เขาจะเป็นร็อกผสมกับแจ๊สคือ
ครับ
sound จะเป็นกีตาร์ร็อกเลยครับเล่นเป็นร็อกเป็นบลูอะไรอย่างนี้เลย
ครับครับ
แต่ว่า harmony เป็นเพลงแจ๊สอะไรเงี้ย rhythm ก็แบบเป็นกลองฟิวชั่นอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
คือเหมือนเราต้องหาแรงบันดาลใจเนี่ยว่าจุดที่แบบว่าเราจะเข้าไปฟังแจ๊สนะครับ ก่อนถ้าแบบว่าเราพอบอกไปฟังแจ๊สปุ๊บเล่นกีตาร์แต่ไปฟังเครื่องเป่าผมว่าอาจจะเข้าไม่ถึงได้
ครับ
เราต้องพูดง่ายๆว่าเข้าไม่ถูกทาง
ครับ
<laughs> ศึกษาข้อมูลมานิดนึงว่าเอ้ยถ้าเราอยากฟังกีตาร์แจ๊สดีๆเราต้องเริ่มยังไง
ครับ
หรือแบบถ้าเราเล่น เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้น่าจะเล่นแบบพวกฮิปฮอปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็จะมีศิลปินแจ๊สรุ่นใหม่ๆที่ทำดนตรีฮิปฮอปแล้วก็ผสมแจ๊สอย่างแบบ
อ๋อมีผสมได้เยอะเลยนะ
โลมีผสมได้หมดคือ
ใช่
ครับ
ดนตรีแจ๊สคือ ดั้งเดิมคือเป็นดนตรีที่ผสมผสานวัฒนธรรมอยู่แล้วครับ
ทุกอย่างได้อยู่แล้ว
ในทุกอย่างง่ายครับ
นะครับแล้วอาจารย์ผมจะไปติดตามเพจ Facebook ของอาจารย์นะ
อ่า ติดตามที่เพจ Analog Tone ได้เลยครับ
Analog Tone นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของ
นะครับ มีทั้งสอนมีทั้งเล่นดนตรีครับ <laughs> มีหมด
ผมต้องเข้าไปดูแล้วคุณผู้ชม Analog Tone เนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์ครับดร.ป๋องอาจารย์จบมาทางด้าน
อ่าครับ
เครื่องเป่า
ครุศาสตร์บัณฑิตแล้วก็ไปเรียนปโทที่มศวประสานมิตร เกี่ยวกับดนตรีชาติพันธุ์ก็ไปเรียนดนตรีวิทยา
ครับ
เกี่ยวกับความรู้ด้านดนตรีอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็
ครับครับครับ
คลุกคลีอยู่กับพวกดนตรีพื้นบ้านอีสานอะไรประมาณเนี้ยครับอืมครับปกติก็เล่นดนตรีพื้นบ้านด้วยครับ
อ๋อ ครับ อ๋อเหรอต้องแอมพวกพิณพวกซึงพวกอะไรเงี้ยนะอาจารย์โอ้โห
ครับอืม ได้ได้ครับครับ ครับประมาณลักษณะอย่างนั้นครับ <laughs>
ผมต้องใจอาจารย์สักหน่อยแล้วนะ <laughs> นี่คือเรื่องราวของดนตรีนะครับต้องบอกว่านักดนตรี ศิลปินที่วาดภาพอารมณ์ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับคือมีความก็เรียกว่าสุนทรียะในการใช้ชีวิตวันนี้เราได้คุยกับศิลปินทั้ง3ท่านคุณผู้ชมครับถ้าฟังเพลงวาดภาพมันจะมีความสุขขนาดไหนลองไปดูนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่นะฮะขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบายเย
ครับขอบพระคุณเช่นกันครับขอบคุณ สวัสดีครับ
้